อ่ามะเร็งคือไม่ได้มายิงถูกต้องยังไม่ตาย จริงๆหมอผู้ชายก็จะเอากล้องเท่านิ้วโป้งเนี่ยค่ะยัดเข้าไปในก้นหนูแล้วก็ส่องหาดูว่ามีติ่งเนื้องอกลำไส้ใหญ่ไหม เคยสงสัยไหมมะเร็งคืออะไร อ่ามะเร็งคือไม่ได้มายิงถูกต้องยังไม่ตาย จริงๆคนไข้เป็นมะเร็งหลายคนคิดว่าตายไม่ตายนะยังไม่ตายแต่ตายแน่เพราะเล็งแล้วไงเดี๋ยวก็ตายมะเร็งคืออะไรนะคะเข้าใจก่อนมะเร็งเป็นภาวะซึ่งสมัยก่อนไม่พบพบในปัจจุบันนี้เหตุผลที่สมัยก่อนไม่พบไม่ใช่เพราะว่าสมัยก่อนคุณภาพชีวิตดีหรือยาดีตายก่อนเป็นมะเร็ง ใช่นะคะมะเร็งเนี่ยค่ะเนาะคือมะเร็งเนี่ยมันถูกอธิบายว่ามันเป็นการแบ่งเซลล์ที่ผิดปกติของเรา คือเราเนี่ยพออายุมากขึ้นร่างกายมันเริ่มเสื่อม กระบวนการแบ่งเซลล์เลยเลยเกิดความผิดปกติ มันก็เลยเกิดความแบ่งเซลล์ผิดปกติถ้าเป็นปกติการแบ่งเซลล์ผิดปกตินั้นจะลดการทำงานลง เราก็จะค่อยไงโทรมเหี่ยวแล้วก็หมดอายุขัย ถูกไหมแต่มะเร็งค่ะมันจะเกิดความผิดปกติแบบตรงกันข้ามคือที่จะแบ่งเซลล์มันน้อยลงมันดันแบ่งเซลล์มากขึ้น และเซลล์ที่แบ่งมากขึ้นนั่นนะคะมันเพิ่มจำนวนและลุกลานคนอื่นโอเคปะไปลุกลานชาวบ้านก่อกวนชาวบ้านนะคะ มะเร็งเนี่ยนะมันคือภาวะการผิดปกติที่แบ่งเซลล์อย่างควบคุมไม่ได้ และพอแบ่งเซลล์ควบคุมแบ่งควบคุมไม่ได้มันไปขโมยทรัพยากรของชาวบ้านเขามา ทำให้คนอื่นอ่ะอดอยากตัวมันเองก็อาหารไม่พอเพราะไปขโมยชาวบ้านและแบ่งเซลล์เยอะสุดท้ายก็ตายแล้วก็เน่า สุดท้ายก็พังกันทั้งระบบ โอเคปะนี่คือมะเร็ง นะมะเร็งเป็นเซลล์ของเราเนี่ยค่ะที่แบ่งเซลล์ผิดปกติ นะคะที่ถามว่าสมัยก่อนทำไมไม่มีมะเร็งคำตอบคือมันตายก่อนจะเป็นมะเร็ง คือในคนอายุน้อยเนี่ยน้องอย่างน้องเดินมาเนี่ย เด็กวัยรุ่นเนี่ยโอกาสน้อยมากที่จะเป็นมะเร็ง น้องบอกอุ้ยพี่ครับปวดท้องเลยกลัวเป็นมะเร็งบอกไม่เป็นหรอกปวดหัวอะไรไม่เป็นมะเร็งหรอกอายุน้องไม่เหมาะเป็นมะเร็งคนที่เป็นมะเร็งจะเป็นอายุคนที่ห้าสิบ up หกสิบ up พวกนี้คือร่างกายมันอยู่มานานละเจอสารพิษเยอะเริ่มเสื่อมเยอะถึงจะเทิร์นเป็นมะเร็งถ้ามะเร็งจะพบน้อยมากในเด็กโอเคไหมถ้าจะเจอคือเจอแรกเกิดเลยเป็นมะเร็งแต่แรกเกิด โอเคไหมแต่วัยรุ่นเนี่ยไม่แทบไม่มีมะเร็งเลยแล้วมะเร็งก็จะโผล่หนักๆอีกทีคือตอนตอนแก่เลย โอเคปะนะฮะในคนสมัยก่อนไม่เป็นมะเร็งค่ะเพราะมันตายก่อนสี่สิบก็เดทแล้ว ก็เลยไม่มีมะเร็งโอเคไหมอายุมนุษย์เริ่มยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้น ตัวเลขอุบัติการมะเร็งก็เป็นไงจะสูงตามทันทีเพราะน้องอายุยืนเท่าไหร่ก็ยิ่งเจอแล้วมะเร็งมากขึ้น นะอ่ะลักษณะเซลล์มะเร็งลูกลักษณะเซลล์มะเร็งจะมีลักษณะอย่างต่อไปนี้ค่ะหนึ่ง immortality อมตะ เซลล์มะเร็งเป็นอมตะอมตะคือไม่ใช่กินเด็กนะคะ น้องเข้าใจอมตะต้องกินเด็กไม่ใช่นะอมตะคือมะเร็งค่ะมะเร็งคือ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาบอกกันมาว่าถ้าอยากเป็นอมตะต้องกินเด็กนะเหมือนหมีไงเหมือนหมีเห็นไหมดูเป็นอมตะดูไม่แก่โอเคไหม อันนี้ค่ะนะมะเร็งเนี่ยน้อง immortality หมายความว่าไง immortality คือมันจะแบ่งเซลล์เยอะมากเพราะมันแบ่งเซลล์เยอะมากค่ะมันจะเป็นนะคะจะได้เซลล์ที่นิวเคลียสใหญ่ไซโตพลาซึมน้อยเพราะน้องสร้างไซโตพลาซึมตามไม่ทัน น้องแบ่งแต่นิวเคลียสไซโตพลาซึมน้องสร้างตามไม่ทันนะเซลล์ก็จะเป็นเซลล์ที่ นิวเคลียสใหญ่ไซโตพลาซึมน้อย non differentiated คือไม่ยอมเปลี่ยนแปลงรูปร่าง โอเคไหมเราเรียกภาวะนี้ว่า immortality คือไม่ยอมตาย คือแบ่งเซลล์ไม่หยุด สังเกตง่ายการแบ่งเซลล์ไม่หยุดจะทำให้น้องมีนิวเคลียสที่ใหญ่ไซโตพลาซึมน้อยและไม่แปลงรูปร่างอย่างชาวบ้านเนี้ยมันต้องเป็นเซลล์สี่เหลี่ยม ที่แบ่งเซลล์แหลกเป็นเซลล์วงกลม ทรงรีรูปร่างเละเทะ โอเคไหมนะอันที่สองค่ะ มันจะ disorganize disorganize คือไม่มีระเบียบแบบแผนนะคะคือมันเป็น multi layer คือมันจะซ้อนกันหลายชั้น ชาวบ้านมีระเบียบแบบแผนเรียงชั้นเดียวที่บ้าเลยค่ะ เรียงหลายชั้น โอเคไหมเป็น disorganize นะถ้าน้องดูเซลล์เนื้อเยื่อแล้วเห็นเรียงหลาย ๆ ชั้น สงสัยก่อนเลยว่าจะเป็นละมะเร็ง เห็นนิวเคลียสใหญ่ ๆ อยู่เยอะ ๆ แน่น ๆ ดำ ๆ เดาเลย น่าจะเป็นมะเร็ง โอเคไหมคะ และอะไรคะ มันไม่ยอมหยุดค่ะ เตือนแล้วไม่ฟัง no contact inhibition เซลล์ข้างเคียงเตือนไม่ฟัง ลุกลานเซลล์ข้างเคียง แล้วน้องดูนะ พอลุกลานเสร็จเกิดอะไรขึ้นนะคะ จะเกิดภาวะ necrosis ค่ะ คือพอมันอยู่กันหนาแน่นมากก็เหมือนสลัมอะน้อง เริ่มแย่งกันกินแย่งกันใช้ ก็มีการตายแบบอดอาหาร ตรงกลางจะเกิดการตายที่เรียกว่า necrosis ซึ่งตาย necrosis ก็จะนำมานำการอักเสบเจ็บปวดเน่าเหม็นทรมาน แผ่ขยายออกมาแถวบ้านเรียกตายโหง เข้าใจปะตายแบบระเบิดเป็นชิ้นๆ เลือดสาดเต็มจออะไรเงี้ยเนึกออกปะนะคะคือ necrosis นะคะแล้วมะเร็งไม่หยุดค่ะมะเร็งบอกว่าโอเค ในเมื่อขาดอาหารใช่ไหม ฉันสร้างเส้นเลือดเองเลย ก็คือ angiogenesis มะเร็งจะพยายามสร้างเส้นเลือดใหม่ แต่เส้นเลือดใหม่ที่สร้างได้ดีไหมไม่ดี แล้วเป็นไง แตกง่าย เปราะง่ายนั่นแผลมะเร็งก็เป็นไง เลือดโชกทะลัก เข้าใจความหมายไหมเพราะมันสร้างเส้นเลือดใหม่เลือดก็จะทะลักทะลักเลย และที่โหดที่สุดของมะเร็งก็คือว่ามันไม่หยุดอยู่ที่เดิมค่ะ มันจะแพร่กระจายไปทั่วร่างกาย เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า metastasis คือมันจะลุกลามเข้าเส้นเลือดที่ใหญ่และท่อน้ำเหลืองที่ใหญ่ และแพร่กระจายไปทางร่างกาย นี่คือหกอย่างของมะเร็ง เช่น ปากมดลูก ปากมดลูกเนี่ยชอบเปลี่ยนแปลงถูกไหมชอบที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเป็นมะเร็งถูกไหมเราก็คอยตรวจดูว่าเซลล์มันเริ่มเปลี่ยนยัง ถ้ามันเริ่มเปลี่ยนแล้วถูกไหมเราก็ทำการตัดปากมดลูกทิ้งเลย ก็ไม่เป็นไรจบเลิกกัน โอเคไหมหรือถ้ามันลุกลามมากกว่านี้หน่อย อาจจะยกทั้งมดลูกและรังไข่ทิ้ง โอเคปะแต่พี่เคยเจอมะเร็งปะมะเร็งปากมดลูกที่มันแพร่กระจายนะคะ เราต้องทำการ pelvic exenteration exenteration แปลว่าการกวาดล้างถอนรากถอนโคน ก็คือพี่ยกทั้งอุ้งเชิงกรานทิ้งหมดเลยลำไส้ใหญ่กระเพาะปัสสาวะและมดลูกออกหมดเลย คนไข้ก็จะมีถุงฉี่ถุงอึอยู่ที่หน้าท้อง แลกกับการเดทหรืออย่างมะเร็งตับเนี้ยมะเร็งตับเนี่ยฮะน้องอัลตราซาวด์หลังอายุสามห้าผู้ชายควรอัลตราซาวด์ปีละหน ซาวตับ มันจะเจอเป็นก้อนๆในตับเจอตอนก้อนเล็กๆเซนหนึ่งสองเซนอย่างเงี้ยซาวเจอนะ ใช่ปะอาจจะใช้วิธีการก็คือ ปัจจุบันเนี่ยมีวิธีการอันหนึ่งก็คือตับมันเป็นเป็นก้อนโหลบๆใช่ปะเราก็จะส่องกล้องค่ะเข้าไปตามเส้นเลือด เส้นเลือดแดงที่ตับ แล้วก็เอา เขาเรียกอะไรน้ำยาไปอุดเส้นเลือดที่จะเลี้ยงโหลบที่มีมะเร็งตับอยู่เข้าใจความหมายไหมตับส่วนหนึ่งส่วนที่มีเส้นเลือดส่วนมะเร็งตรงนั้นก็จะตายไปตัวที่ตับอะที่เหลือไม่เป็นไรและเดี๋ยวตับค่อยงอกใหม่ฟื้นคืนตรงที่พัง เรียกว่า embolization หลังอายุห้าสิบแนะนำให้ตรวจหนึ่งครั้งก็คือส่องกล้องค่ะเข้าไปในทวารหนัก เนี่ยแทงก้นอ่ะส่องกล้องไปส่องดูมันนิ้วโป้ง อะไรนะ ก็ก็หมอทุกคนเป็นผู้ชายค่ะคนที่ตัวหมอผู้ชายก็จะเอากล้องเท่านิ้วโป้งเนี่ยค่ะยัดเข้าไปในก้นหนูแล้วก็ส่องหาดูว่ามีติ่งเนื้องอกลำไส้ใหญ่ไหม
Oh no!
ไม่ได้จากปากได้ต้องจากก้นเท่านั้น
What?
จากปากมันไกลไงผ่านลำไส้เล็กอ่าใช่เธอหันหลังมาแล้วหมอก็กล้องเนี่ยเสียบปัด เข้าไปปุ๊บมันก็ อ่าเข้าไปเสร็จเข้าไปแล้วก็ส่องหาดูว่ามีติ่งเนื้องอกไหมถ้ามีติ่งเนื้องอกก็ตัดตอนนั้นพอตัดปุ๊บก็หายเลย หลังห้าสิบ follow up หนึ่งปีแล้วต้องเล่าทุกทีห้าปี ห้าสิบ หนึ่งครั้งห้าห้าหนึ่งครั้งก็ต้องทำต้องทำต้องทำนะหรืออย่าง มะเร็งเต้านมผู้หญิงก็มีเหมือนกันก็ต้องนวดใช่ไหมหลังอายุสามก่อนอายุคือก่อนหลังอายุสี่สิบก่อนอายุสี่สิบสามห้าเงี้ยนะถ้าอยากตรวจมีก้อนใช่ป่ะก็อัลตราซาวด์กับเมมโมแกรม พออายุสี่สิบขึ้นไปแล้วนมมันจะเริ่มเยอะถูกไหมมันก็จะมีเครื่องหนีบนมแล้วก็ถ่ายเอ็กซเรย์ดูก้อน ที่นมโอเคไหมถ้ามีก้อนอยู่ เซนสองเซนเงี้ยแล้วยืนเป็นมะเร็งก็ยกออกทั้งกระบี่ อะไรนะ เออตัดนมทิ้ง
No!
ก็จะกลายเป็นนางมณโฑมีนมโตข้างเดียว ไม่ไม่ปัจจุบันมันก็มีวิธีการค่ะเขาเรียกว่าการแบบ breast reconstruct ก็คือใช้ซิลิโคนอะตัดข้างเดียวถูกไหมแล้วก็ใช้ซิลิโคนใส่อีกข้างหนึ่งก็จะมีนมสองก้อนแต่ส่วนใหญ่คนไข้พี่นะ หมออีกข้างด้วยเลยให้เท่ากันเลยพี่ไม่อยากมีนมแล้วพี่เหนื่อย มันหนักพี่ไม่ต้องมีนมแล้วพี่ไม่มีผัวไม่รู้ใช้กับใครตัดออกเลย ไหนหมอผ่าแล้วผ่าสองข้างเลยนี้ก็ได้ต้องคุยกันนะเพราะเวลาเกิดมะเร็งเต้านมข้างนี้ อีกข้างหนึ่งมีโอกาสสูงมากที่จะเกิดตามแล้วคนไข้หลายคนเลือกที่ตัดออกทั้งสองข้าง โอเคไหมหรือบางคนทำใจไม่ได้ ขอเสริมนมอีกข้างก็ได้หรือบางคนบอกว่าไม่เป็นไรค่ะเป็นมณโฑได้นมโตข้างเดียว